ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นิยมนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศี เมถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงชะตาโชว์มาว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ย มีโอกาสที่จะดำเนินกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ มีโอกาสดำเนินกิจกรรมบางอย่างสำเร็จตามที่คิดตามที่หวังหรือว่าคุณจะมีการวางแผนในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือทำอะไรคุณจะ มีแผนการมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดแปลกใหม่ หรือมีทัศนคติใหม่ๆที่ดีกับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตา เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะแสวงหาลาภผล แสวงหาเงินหาทอง แสวงหาสิ่งที่คุณปรารถนา เข้ามาให้กับตัวเองได้ด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ หรือจะแปลว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดก็ตามที่คุณมุ่งหวังเนี่ย มันมีโอกาสที่คุณ เดินไปถึงสิ่งนั้นได้สำเร็จ หรือทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือได้มาในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีความโชคดีนะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามา ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมด้วยเช่นกัน สำหรับท่านใดนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ในเรื่องของการเงินการทอง ช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือมีโอกาสลงทุนทางการเงิน มีโอกาสต่อยอดในเรื่องการเงินการทอง ท่านใดที่ทำการค้าการขาย ก็มีโอกาสได้กำไรเข้ามานะคะ หรือ ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกิจการของตัวเอง ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้ขายง่ายขายคล่องเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความคิดมีไอเดีย มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้กับตัวเองได้ทำเสมอนะคะ หรือมีแนวทางในการหาเงินหาทองในรูปแบบใหม่ๆเข้ามาให้กับดวงชะตาของคุณเองด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะ มี เขาเรียกว่าชอบเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงหวยเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ รับผลบางอย่าง ได้เงินได้ทองจากบุตรบริวาร ได้เงินได้ทองจากลูกจากหลานนะคะ สำหรับท่านใดที่มีลูกหลานที่เขา สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าลูกหลานจะนำเงินมาให้นำ ความโชคดีบางอย่างมาให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังแปลว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะสำหรับท่านใดที่แบบมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาทางการเงินในช่วงดังกล่าวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลี่คลายทุเลาเบาบางลงไปได้ด้วยในที่สุดนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสมีความโชคดีเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานบางคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีแล้วก็มีโอกาสมีโชคจากการลงทุนนะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีเมถุนในช่วงเดือน มิถุนายนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้ หลักทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ร้านได้สำนักงานเกิดขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างหลักปักฐาน ให้กับตัวเองได้นะคะหรือว่ายืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้นะคะ ดวงชะตาเนี่ยยังบอกอีกว่า คุณต้องระวังในเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะมันมีโอกาสมีการถูกโกงเงินย้ายใครหยิบยืมเงินถ้าใครหยิบยืมเงินมันมีโอกาสไม่ได้คืน หรือมีโอกาสมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกับใครบางคนเกิดขึ้นด้วยนะคะอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดไม่งั้นจะแปลว่ามีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินการทองเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ชาวราศีเมถุนในเรื่องของชื่อเสียงนะคะเป็นช่วงที่คุณมีชื่อเสียงมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นมีคนรู้จักคุณมากขึ้นในสายงานในวงงานของคุณอยู่ที่คุณอยู่นะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของขั้นตำแหน่งมีโอกาสเป็นไปได้ดีมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้โอกาสดีๆทางการงานเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆทางการงานท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าเป็นหัวหน้าหรือว่า ได้ up level ของตัวเองมากขึ้นนะคะในเรื่องของงานประจำ ได้ไปอยู่ที่ใหม่ได้ทำงานในสถานที่ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเรื่องงานท่านใดที่ ตกงานไม่มีงานทำให้ไปสมัครงานในช่วงดังกล่าวมีโอกาสได้งานทำนะคะเกิดกิจกรรมทางการงานใหม่ๆแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางการงานมีชื่อเสียงทางการงานมีเครดิตทางการงานได้รับเกียรติทางการงานหรือมีคนยกย่องคุณ ด้วยเหตุแห่งงานด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าจะคิดจะทำอะไร ใหม่ๆให้คิดให้ทำในช่วงดังกล่าวจะ เป็นผลดีกับดวงชะตานะคะมีโอกาสคิดถูกทำถูก หรือลงทุนใดๆก็ตามลงทุนในช่วงนี้ก็จะลงทุนถูกด้วยเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่ดาวสติปัญญา ก็คือมีโอกาสมีความคิดที่ถูกหรือมัน มีโอกาสมีแนวความคิดในทางที่ดีมากขึ้น นะคะมีโอกาสมีช่องทางรายได้อื่นๆรายได้คู่ขนานหรือหาเงินได้มากขึ้นด้วยในเรื่องของการเงินการทองนะคะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ในการพูดเสน่ห์ในการพบปะพูดคุย หรือมีวาทศิลป์ในการพูดมากขึ้นสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นให้คล้อยตามคุณไปได้ด้วยเช่นกัน นะคะแล้วก็ดาวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้คุณนะคะทำอะไรมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาเป็นอย่างดีนะคะขอให้คุณบอกเขาเขาก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะยื่นมือ เข้ามาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของผู้ลูกน้องในเรื่องของ เจ้านายเนี่ยมีโอกาสได้เจ้านายที่ดีเจ้านายคนไหนที่ไม่ดีจะมีเหตุให้เขาห่างหายจากเราไปเองด้วยนะคะ ในเรื่องความรักความรักก็ถือว่าคนมีคู่มีความสุขแฮปปี้ดีนะคะก็คนมีคู่ความรักยังมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคนโสดถ้าคนโสดเนี่ยถือว่ามีเสน่ห์นิยมจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบหรืออยากที่จะมาคุยด้วยอยากเข้ามาคบหานะคะแต่ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนคุณค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกหรือค่อนข้างที่จะ โฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้มากกว่านะคะ ต่อมาดวงชะตายังชมมาอีกว่า ช่วงนี้นะชาวราศีเมถุนคุณต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ก็อาจจะมีสุขภาพเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะแต่เป็นอะไรก็มีโอกาสเจอหมอดียาดีรักษาหรือเจอเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ดีนะคะ ดวงชะตาเนี่ยต้องระวังการกระทบกระทั่งกับใครบางคนเกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องของภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ยชาวราศีเมถุนต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะมันมีโอกาสที่คุณจะมีความใจร้อนหรือเผลอตัวนะคะใจร้อนหุนหันพลันแล่นเกิดขึ้นนะสามารถที่จะกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายด้วยเช่นกัน แต่ใดๆก็ตามเนี่ยคุณยังคงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ของเจ้านายนะคะท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเช็คดวงชะตาสามารถแอดไลน์มาที่ ID ไลน์นุ่มยุวดีได้วันนี้ขอบคุณค่ะ